จักคุยจักใดพ่อได้ว่าดัง
ฮะ แล้วผมก็ได้เข้ามาใหม่แล้วนะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นนะ มา เข้าเลย จากกัน เจอกันตอนเข้าเสร็จนะครับ เอามาเข้าเสร็จแล้ว ยินกับที่กินเลเซอร์ ขอกินเถอะ ได้กิน โอ้ อยากได้กินเลย เข้ามาทำไม มา อันคือ ไม่ใช่ ไมโครเวฟมา ไม่ต้องแปลกใจนะเสียง ไม่รู้ อยากได้ตัวไฟแล้ว ก็ดี ก็ดี เดี๋ยว อ่ะ แล้วไปวางไว้ทำไมตรงนั้นโอ้ย อะไรของกู เอ้า โอ้ย ไม่เจอโอ้มาเอามาทำไม เอามาทำ อะไร เล่นปีโก กระเกีย กลับมาแล้ว มาดูกัน ครับก็แพงเกิน จะดูตังค์ก็ไปอีกนะ โทษครับโทษ เดินทางมาถึงเว็บแรกแล้ว คุยต่อ โห ดีจ้า โอ้ย โอมอะไร จะที่นี่ ทดสอบ วันนี้ไม่ได้คนใช้โทรนะทดสอบ ถ้าได้ไม่เห็นทาง ลองเล็กตัวขึ้นนิดนึงนะครับ แป๊บเดียว เริ่มนี่ขยับละ ตอนนี้วางชีฟฮอกแมนได้แล้ว มา ขอลบทีมก่อนนะครับ ไร้ประโยชน์ละ โอเค แหละ น่ากลัว ขออัพออเดอร์ทีวีก่อน อัดเกียดที่สุด เอา โอ้ย แล้ว มันหลุดไปแล้ว ไอ้มันหลุดไปแล้ว ใจเย็นไอ้ ใจเย็น ก่อนไอ้หยุดก่อน ก่อนไอ้หยุดก่อนดิไอ้หยุดก่อนก็ดีดิไอ้ หยุดก่อนหยุดก่อน กูหยุดเวลาทันปะเนี่ย โอเค ดีดีอยู่ดี โอเค ไหนไหน ไว้เจอกันเวฟ 25ครับ มาละเวฟ18ต่อ ลืมบอกนะครับ ถ้า 1,000 ผู้ติดตามผมจะ แต่งหญิง ให้ดู ท้าเลย ภายใน 3 เดือน เอาล่ะ ก็ได้เดินทางมาถึงเวฟ22 แล้ว มา หาตัว มันมีตัวอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ยโอ้ แต่เลือกมาเนี่ยโอ้ยไม่เห็นตัวแล้ว ได้ hyper ว้าย ถ้า hyper นี่ยอมกลับเลยไป อยากได้ hyper อะไร hyper ดูไหน เอา hyper มา เอาไฮ ก็ได้ฟิเจอร์ลัสคอกแมน เลือกถูกหรือเลือกผิดไม่รู้ กรุณาอภัยให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ลืมเป็นเหมือนกันนะ ไปอัพซานต้า ได้ปะเนี่ยมันไม่ได้ อัพนี้ก่อนแล้วกันไป ดมชุดทิ้งเลย ไม่มีประโยชน์ พักเก่านี่ ก็ทิ้งเลยดีกว่ากะ อะไรตัวเหี้ยเลย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร โอ้โห โอ้ จริงๆเลย โอ้มาแล้วเนี่ยไงผมได้ซานต้าอีกแล้ว สักเทีย เฮ้ยเชี่ย มาแล้วจ้า เดี๋ยว ถ้าใคร อยากจะเล่นกับผมก็ add มา นี่ชื่อผม นี่หน้าตา ก็ดูแล้วนี่ ชื่อไม่รู้ เอ๊ะไปเล่นต่อ จะแพ้ไม่ได้นะ แพ้ไม่ได้เราไม่กด กลัว นี่ ไปเจอกันเว็บ31นะ31แล้ว แต่เรียกมา ไม่มีไฮเปอร์เลย โอ้โห เจอตัวกากกาก ปิดเลย กากชีพ ติ๋ง โอ้ไม่ใช่ตัว เสียง อะไรวะ ปัตยานนะฟู เอ้ย รักครับแมน โทษที โหปาก หลงปากไปหน่อย ไว้เจอกันเวฟ40ครับ ให้ เอาละกลับมาแล้ว เวฟ40อีกไม่นานก็บอสก็จะ ซานต้า โอ้ เทปะวะ เฮ้ยเทปะ โอ้ ต่อ จะมาทางกูอีกแกโอ้ เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ในที่สุดผมก็วาง hyper ได้แล้ว เย้ ดีใจจ้ะ เมื่อกี้ ใส่ไม่ติดเลย ไว้เจอกันเวฟ50นะครับ อ่ะเวฟ10เวฟ50แล้วไปขอรับต่อไปนี้แล้วกันนะ ยังไงแล้วแต่เวลา ไม่ยากที่แต่ พอได้ตัวแย่ๆก็ อัปเดตมาเลย เอ๊ะ อัปเดตมาเลย ได้เวลากดเลยมา โอ้ ยังไม่ทันได้กดสักทีเลยใช่ถึงเลย ไป ก็จบแค่นี้แล้วกันไป เดี๋ยวต่อ EP 2ไม่รู้วันไหนไปลาก่อนนะครับบ๊ายบาย